เอาก็ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> แล้วก็ช่างชาโคราชนะครับอ๋อเดี๋ยวให้อ้าถือ
ทำไม
ใครเคยเจอปัญหาที่แบบว่า น็อต ขันตะกร้าเนี่ยแน่นๆ
อืม
ใครเคยเจอบ้างนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับผมจะมาสอนวิธีการเอาออกนะ ถ้าเอาไขควงถือว่าหัวหัวหัวเล็กนะ
หัวน้อยหัวน้อย
ดีก็จริง แต่ว่ามันไม่มีแรงอ่ะช่างชาเหมือนเหมือนมันไม่มีแรงใช่ไหม
อืม ใช่
ใช่พอเราเอาไอ้ตัวนี้เห็นไหมถ้า Honda นะ Honda จะมีนะ ศูนย์ Honda จะมี
ใช่
อ่า
อ่ะลอง
ก็หันห้องนี้
ขาดัน
ขาดันไว้
ขันล้อๆนะ
ขันอย่างนี้นะดูนะครับ
กระตุกนะอย่าอย่าขันอย่างเดียวนะ ตุก
ถ้าขันอย่างนี้มันต้องกระตุกนะครับ หืม
โคตรแน่น
กระแทกนะช่างชาให้ให้กระแทก เนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่
เนี่ย
ปึ๊กเลย
ถ้าถ้าขันอย่างเงี้ย
รูด
รูดแน่นอน
เทคนิคเทคนิค
เทคนิคก็
ปึ๊ก
ขันอย่างนี้ กระแทกอย่างนี้
อืม กระตุกมันนะเนาะ
กระตุกใช่เหมือนกับกระตุก
เออ
เหมือนกับเหมือนเคยคล้ายๆแบบไอ้ไขควงกระแทกกันเนาะที่เขากระแทกตึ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 กใช่บล็อกไฟฟ้ามันกระแทกออก
บล็อกไฟฟ้าน่ะ
แต่ถ้าบล็อกไฟฟ้าถ้ายิงเอาบล็อกไฟฟ้ายิงน่ะบางทีรูดเหมือนกันนะ เหมือนจังหวะไม่ได้
บล็อกบล็อกไฟฟ้ามันปื๊ดออกเลยไงแต่ถ้าบล็อกลมมันก็ปึ๊กอยู่นะ
ใช่
บล็อกลมอ่ะ
ต้องกระแทกตึกตึกตึกเนาะที่ว่ายิงต๊อกต๊อกต๊อกออกอ่า
อืม ใช่
แต่ถ้าให้ดีอย่างเงี้ยเราใช้แรงเราก็ได้อย่างงี้
ใช่
อย่างเงี้ยจับเงี้ยกระแทกแค่นี้ ก็ออกเลย บางทีเขาขันมันแน่นเกินนะครับ
อ่ะ
ก็เดี๋ยวใส่ตะกร้าไปเลย
ใส่ไปเลยนะครับวิธีใส่ตะกร้าพร้อมเลย
แต่ใส่ตะกร้าเนี่ยวิธีของของเวฟร้อยสิบอ่ะ มันง่ายอยู่แล้วช่างชา มันไม่เหมือนร้อยยี่สิบห้า นะ ร้อยยี่สิบห้าเนี่ย มันต้องถอดโอ้โหเยอะนะ เปลี่ยนไส้กรองทีนึงนี่นะครับ
ร้องใครใส่ตะกร้าหน้ามาเปลี่ยนไส้กรองกันร้องเลยผิดตัวน็อตน็อตผิดตัว
ฮะ
น็อตตัววนนี่ผิดตัวสั้น
แต่ ใส่ ใส่ไอ้ร้อยยี่สิบห้าปาวานนะ แอล อี ดี นะ พี่ครับเปลี่ยนไส้กรอง
โอ้ใช้อีกเป็นชาติ
บางทีมันก็ขี้เกียจกันนะไม่ใช่ว่ามันไงนี่นะ
ถอดเยอะ
มันถอดเยอะนะ
แต่บางตัวที่เขาขันมาแบบขันเอียงมาไงฝืนมาไง
เออไอ้ฝืนหัวรูดมาอะไรมานะ
เออเป็นน็อตไขควงไงโอ้โห
เออ
แทบร้อง
เปลี่ยนไส้กรองเนี่ย จริงๆนะ น่าจะเปลี่ยนออกมาได้แล้ว แค่นี้นะครับกระแทก มีคนเข้ามาทักอยู่ทักหลายคนอยู่ช่างชา พี่ครับหัวรูดพี่ใช้อะไรเจาะ
แต่เขาบอกเอายางนั้นลองได้
เอายางอะไร
ยางในรถอะมาวางซับมันนะแล้วขันเดี๋ยวว่าจะลองอยู่
อ๋อเหรอ
เออเห็นเขาบอกนะ
อ๋อเอาเอาซับไอ้ซับข้างในข้างในนี่ใช่ไหม
อืม
เอ๊ะไอตัวนั้นเหรอน่าคิดเหมือนกันนะ
น่าคิดเหมือนกันนะ น่าลองนะ
น่าคิดน่าคิดครับตัดยางในใช่ไหมตัดยางในให้เป็นกลมๆแล้วเจาะรูตรงกลางใส่ลอง
มันต้องเจาะใส่ดิบๆนั่นเลยกดดิบๆเลย
กดดิบเลย
เห็นเขาลองกันเขาว่าได้
อืม
เดี๋ยวจะลองให้ดู
ที่ผมเคยเคยเจอนะที่หัวนี่มันรูดนะ
ลองดู
ผมยก ออกทั้งนี้เลยนะ
อืม
แล้วเอาครีมล็อกบีบข้างหลังขันออกแล้วค่อยคลายออกนะช่างชา
มันมันเยอะไงมันเหนื่อย
นั่นน่ะ ใช่เหนื่อยนะ
เดี๋ยวลองดู
แล้วบางทีมันขันมันแน่นเกินนะครับ
เดี๋ยวลองหายางในรถมาลองให้ดูคลิปหน้า อี พี หน้าแล้วกัน
ครับผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ใครที่เคยเจอก็ลองทำแบบที่ผมดูนะครับไม่งั้นก็ใช้ ดอกไขควงตอก
แต่ตัวที
แล้วก็เอาตัวทีเบอร์แปด
บัก
ใส่ขันกระแทกเอาเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของผมต่อๆไปนะครับแล้วก็ขอบคุณช่างชาโคราชด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ